นะคะพบกับการแสดงค่ะ จากโรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงจากจังหวัดสมุทรปราการในบทเพลงสาวน้อยกลับบ้านเชิญรับชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงประภารัตน์ผลวัฒน์ค่ะชื่อเล่นชื่อไอซ์
สวยมาก
เป็นนักร้องนำโรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงค่ะ เพลงที่นำมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือเพลงสาวน้อยกลับบ้านค่ะ เรื่องที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของหญิงสาวค่ะ ที่ถูกขายตัวเพื่อแลกกับเศษเงินค่ะ เป็นกลุ่มชนเมี่ยนหรือเย้านะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ความพิเศษในวันนี้เป็นการแต่งกายของชาวเย้าที่ผสมผสานความทันสมัยเข้าไปค่ะ อุปสรรคของหนูนะคะก็จะเป็นการสื่ออารมณ์ค่ะ เพราะว่าตัวหนูเองอาจจะสื่ออารมณ์ไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่ว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ มีอุปสรรคอีกอย่างก็คือพวกเราเป็นน้องใหม่ด้วยค่ะ
แค่ฟังเสียงพูดก็
มาปีแรกแต่ว่าพวกหนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
รู้สึกว่าเสียงดีมากๆเลยทุกคน
หลังจากที่จับฉลากมาเจออีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากเลยค่ะ เพราะว่าอีกโรงเรียนหนึ่งก็มีชื่อเสียงไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ หนูก็อยากขอกำลังใจจากชาวบางพลีนะคะ หนูก็จะมาทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ขอให้แฟนๆชิงช้าสวรรค์ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราด้วยนะคะ
พูดดีอ่ะ อุ้ย เปิดมาคือถูกต้อง คือต้องบอกก่อนว่า เพลงเนี้ย มันเป็นเพลงจังหวัดของผมทุกคน พะเยา ซึ่ง ทำถูก ตัวแสดงสองคนหลักอ่ะ ดีอ่ะ เขาน่าจะเป็นแม่ลูกกันไหม อุ้ยอันนี้คือแม่ของเขากำลังคุยกับนายหน้าเอเย่นสักอย่างหนึ่ง
นี่จ้ะลูกสาวฉัน ไหว้พี่เขาสิลูก ไปเก็บกระเป๋าไปอยู่กับพี่เขานะลูก
โอเค คือ feel แบบเด็กบ้านนอกเข้ากรุงอะเนาะทุกคนมันก็เป็น feel แบบเข้าไปหาเงินเพื่อที่จะ
ขอบคุณจ้ะ
ไอ้หนู เอาตังค์ไปกินหนม แล้วรีบโตไวๆนะ เอาเลย
ไปหาเด็กน้อยมาจากไหนอะ
หลินมานี่ เจียเซี่ยงเหี่ยง นี่ไข่แดง เก็บไว้นะ เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมา
ไข่แดง เขาเจาะไข่แดงทุกปี
ทำไมที่ในวันนี้ไม่มีเธอคืนมา
คนลุก
มา ตรุษจีนมาเยือนแล้วนะ ผู้คนเข้ามา
อ๋อขอโทษด้วยนะ
ถึงแล้วมากมี เลี้ยวมองดูชายคาเก่าๆพะเยาบ้านเกิดคนดี เจ้าถูกพ่อแม่ขายจากเมืองปงนี้
เมืองปงบ้านผม
ไปอยู่ที่เมืองเจแปน
เมืองปง คือเพลงนี้เป็นเพลงบ้านเกิดผมเลยทุกคนได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ฟังเมื่อไหร่แล้วคือแบบน้ำตาจะซึม ขนลุกยังไม่หายเลยดูดิดนตรีเล่นดีมาก โอ้ย ว่ายว่าย
ทำงานโดยที่จำใจ
แล้วมีใส่ดนตรีญี่ปุ่นมาด้วย
พลีกายให้คนไม่ใช่แฟ
อ่า
น ส่งเงินกลับมาไทยแลนด์พ่อแม่พี่น้องสุดแสนสบายแล้วทางบ้านเขารู้หรือเปล่าแม่สาวน้อยผ่านร้อยพันผู้ชายต้องโดนดุ
ยังไง เอ้า เฮ้ย ใช่คือเขาโดนหลอกนะทุกคนหลอกไปเป็นเด็ก
โดนตี อีกเป็นโรคร้ายจะอยู่หรือตายเหมือนกัน
คือไม่ได้เบลม อาชีพนี้นะหมายถึงว่าเขาโดนหลอกไปเพราะเขาไม่คิดว่าจะได้ไปทำงานแบบนี้ อุ้ย
เสียงประทัดดังกังวานบ้านป่า
โอ้ยลูกมาหาแม่แบบ
เธอก็ไม่มาสักทีเขาทำไข่แดงแจกกันทุกปี แล้วเธอละอยู่ไหนกันความจริงเธอถูกขู่ว่าขู่แค้นทั้งเช้าเย็นไม่เห็นเดือนเห็นตะวันจะกลับมา
โอ้ ยสงสารนะ
เมื่อไรนั้นไม่รู้เลย
อืมโอ้ย เฮ้ยนักแสดงหลักสองคนแสดงดีมากแสดงดีจนแบบขนลุกอีกแล้วอะ
แม่และน้องที่รัก หนูสบายดี ไม่ต้องห่วง เงินที่ส่งให้ เอาไปช่วยค่าใช้จ่ายที่บ้าน ซื้อชุดสวยๆให้น้องใส่ด้วยนะ
โอ้ย
คิดถึงแม่กับน้องมากเลย หนูจะกลับไปเมื่อมีโอกาส รอหนูหน่อยนะ
โอ้ย ขนลุกแบบขนลุกเลยดูดิ เห็นแสงเงาไหมเนี่ยเห็นไหม ขนลุก คือมันถูกอ่ะมันคือตามพล็อตเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเลยทุกคน โอ้ยกีตาร์เบสโซโล่ดีมาก
เสียงประทัดดังกังวานบ้านป่ เธอก็ไม่มาสักทีเขาทำไข่แดงแจกกันทุกปี
นี่เขา ทำไข่แดงแจกแล้วทุกคน
แล้วเธอเลยอยู่ไหนกัน ความจริงเธอถูกขู่ฆ่าขู่เข็นทั้งเช้าเย็นไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน
อุ้ยนักแสดงแสดงดีมาก
จะกลับมาเมื่อไรนั้นไม่รู้เลย
คน
ตอบแทนบุญคุณสาใจ ชีวิตร่างกายแม่สาวเอ๋ย10 วันตรุษจีนผ่านเลย แมงดาที่เคยพาเจ้าไปขายถือถุงผ้าขาวห่อผงกระดูก
โอ้ย
บอกเป็นลูกสาวคุณยาย เขาอยากกลับมาบ้าน
ไอเอยิ่ง
อยู่อย่างสบายหลังที่จากไปหลายปี
มาแบบ อ๋อคือแม่กับลูกเขายังไม่รู้ว่าอันนี้คือเถ้ากระดูกของเขาทุกคน
เขาได้กลับมาแล้ว กลับมาเมืองไทย กลับมา
ใช่ไหม เขาคิดว่าได้เป็นของฝากจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
กระดู
อ๋อ
ก
แสดงดีมากทุกคนดูดิน้ำตาจะไหล เว้ย โอ้แสดงดีมาก
โรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ดีมากทุกคน คือ เว้ยมันดีมากเลยอ่ะ คือตอนนี้คือข้าวจืดชืดไปหมดแล้วนะ คืออินมากทุกคนคือมันดีมากทุกคนคือต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเซนซิทีฟกับคนที่อำเภอผมมากๆเพราะว่า เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าค่อนข้างที่จะดัง ดังมากเรื่องเนี้ยแล้วคนที่แต่งอ่ะคือเขาแบบ แล้วคือคนที่แต่งก็คืออยู่ในอำเภอผมใช่ไหมล่ะผมก็จะได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับแล้วก็แบบพอดู teaser เมื่อตอนที่เขาปล่อยมาวัน แบบคือสัปดาห์ที่แล้วทีมต่อไปที่จะแข่งคือทีมอะไรเงี้ยได้ยินปั๊บคือแบบ โอ้โห คือเขาแบบ กล้าเพลงนี้มาแข่งได้ยังไงทุกคน นะครับเนาะก็ขอชื่นชมนะครับโรงเรียนบางพลีดีมากแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะทุกคนนะ ที่ผ่าน เข้ารอบดีใจนะครับติดตามเชียร์บางพลีมากไม่เคยทำคลิปรีวิวแบบ react แบบนี้เลยอันนี้คือโรงเรียนแรกนะทุกคนเพราะว่าแบบเป็นเพลงพะเยาบ้านผมจริงๆนะทุกคนซึ่งคือแบบ ทำถึงมากทุกคนดีด้วยนะ เดี๋ยว อาจจะทำของทีมไหนโรงเรียนต่อไปยังไงก็ ว่ากันอีกทีนะครับผมแต่ชอบมากชอบมากจริงๆ